โอ้โหนี่
20และ 18
จะสวยมากเลยนะเนี่ย ผิวสวยแล้วก็ลูกคุณใช่ไหม
ซื้อเยอะลดได้อีก
ซื้อเยอะลดได้อีกเป็นหลายร้อยโลก็ลดให้อีก
เยอะยิ่งลด ยิ่งเยอะยิ่งลด
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เจ๊เจนิ่มเบอร์หนึ่งเท่าไหร่คะ
ใช่น้อยแบบวะเนี่ย
ใช่ครับผม
เออแล้วทำไมไม่ถ่าย
เหนียว13 บาทค่ะ
13 บาทอันนี้18เนาะโอเค อันนี้มาเยอะไหมกี่คันวันนี้ มาใหญ่ด้วยเนาะ ตอนนี้แก้วภูเรือเนี่ยหวานเจี๊ยบนะรับประกันเบอร์ยักษ์เลย เบอร์จัมโบ้สวยๆเลยอันนี้ประมาณ20 บาทอันนี้เท่าไหร่นะ20 บาท18 บาทนะ <laughs> เนี่ยครับราคาต่ำสุดก็คือ5 บาทนะเพื่อนนะขออนุญาตนะพี่นะนี่5 บาทก็เป็นเบอร์เล็กเบอร์เล็กเบอร์ จิ๋วเบอร์3เบอร์4นะครับผมโอเคครับก็มาดูได้นะครับมีเริ่มต้นแต่5 บาทก็มีนะครับ10 บาทแล้วแต่เบอร์นะครับผมมาได้เลยของเยอะมากเลยตอนนี้ครับผมอยู่ที่ ตลาดผลไม้ฤดูกาลซอย24 25 26สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทนะครับเดี๋ยวพามาดูแก้วมังกรนะครับแก้วมังกรภูเรือตอนนี้เข้าเยอะนะครับผมราคาก็ถูกมากๆเลยครับเดี๋ยวพาไปชมราคาอัปเดตราคาให้ดูนะครับผมไปเลยครับผม นี่จ้ะ ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทนะครับผมนะอยู่ท้ายซอย24 25 26 27ประมาณถึงประมาณซอย27 28นะครับผมเนี่ยครับ ตอนนี้ แก้วมังกรทั้งนั้นเลยนะครับผม มีประมาณ10 กว่าคันนะเปิดขายแบบนี้ ก็ราคาไม่แพงครับตอนนี้ สวยๆครับผมราคาถูก ตอนนี้ฤดูกาลแก้วมังกรถูกนะครับผม ก็มาได้เลยนะครับ มาดูร้านแรกเลยครับร้าน ข้าวตัง <laughs> สวัสดีครับขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ โอ้วันนี้สวยจัง
สวยมาก
เนาะ
ใช่สวยกว่าทุกวันที่เคยซื้อ
สวยก็ทุกวันเลยนะ ราคาเท่าไหร่วันนี้ยังไง
นี่16 บาท
26เบอร์30น่ะเหรอ
อันนี้18
โอ้โหนี่
20และ 18
จะสวยมากเลยนะเนี่ย ผิวสวยแล้วก็ลูกอ้วนๆแก่ๆเลยเนาะ อันนี้26เหรอ
นี่16
16
จ้า16 16
16จะ <laughs> เป็นหงฝัดอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้20ให้ 18
อ๋อ 20 ถึง 18 18 บาท16อันนี้ล่ะ
นี่14
<coughs> 14เบอร์0เดียวอ่ะ อันนี้ล่ะ เบอร์เดียว
นี่ 12
12เบอร์1อันนี้คือเบอร์อะไร
เบอร์2 9 บาท
เบอร์2 9 บาทนะ นี่ไหม
ลุงมาบ่ลุง
ราคาถูกมากเลยนะ แล้วสวยด้วยนะเพื่อนนะแก้วภูเรือนี่หวานหวานจริงนะ
หวานดี
อร่อยรับประกันเลยหวานสุดแล้วครับลูกอ้วนๆแบบนี้ มาเลยแนะนำเลย นี่ร้านน้อยซื้อประจำนะร้าน แต่ว่ายังไม่หมด น่าราคาน่ารักมากเลยนะ เนี่ย
ซื้อเยอะลดได้อีก
ซื้อเยอะได้แล้วได้อีกนะ14 บาท10กว่าบาทเอง16นี่ก็16นั่น18เนาะ เนี่ยมาได้เลยมากี่คันวันนี้
ค่ะ มาสอง
2คันหมดไปแล้ว
วันละสอง
หมดไปแล้ว2
มาวันละสอง
มาวันละ2จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วเนาะ เชิญชวนเลย มาได้เลยใครสนใจก็โทรมาเนาะมีเบอร์โทรไหม
มีแต่เบอร์ข้างล่างเลย
อ่ะเดี๋ยวข้างหลัง นี่เดี๋ยวไปดูข้างหลังจริงนะ
เบอร์เอาเบอร์หนูก็ได้
นี่ อ่ะ ไม่มีเบอร์อ๋อนี่มาบอกเบอร์หน่อย
จะเป็นมันอันนี้สิ
เบอร์อะไร
เนี่ยนี่เบอร์หนู
นี่ นี่เหรอ
จ้า
09229855
ไม่ใช่093
093ป่ะ บอกให้หน่อย
092 092
9392
293
อ๋อ
5504
5504โอเคนันฝ้ายนะครับ
จ้าโทรมาได้ตลอดเลย
มาได้เลยนะ
จ้า
สวยๆเลยของมาจากภูเรือเนาะ
สดใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวันแล้วครับตัวนี้สวยนะตัวนี้สวยเริ่มของเริ่มเยอะแล้วก็ถูกเนาะ
จ้าตอนนี้ราคาเริ่มเบาแล้ว
ทีนี้ ที่สวนเป็นไงบ้างเยอะ
ก็
กำลังออกเยอะเลยเหรอ่ะ
มันก็เริ่มเบาแล้ว
เริ่มน้อยลงเหรอ
เริ่มน้อยลง ต่อไปก็จะเริ่มน้อยลง
แล้วก็ของสวยๆทั้งนั้นเลย
ก่อนช่วงนั้นเยอะอยู่ ตอนนี้เริ่มเบา
จ้ะ ราคาก็ไม่แรงเนาะราคายังถูก
ราคาก็แต่ละวันไม่เหมือนกัน
แต่ <coughs> ละวันไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นวันพระวันอะไรก็ขยับนิดนึง
วันก็ ถ้าวันโกนก็แพงหน่อย
วันพระวันโกน
ส่วนมันขึ้นเองไง
ส่วนขึ้นดีงานเขารู้เองว่าวันพระวันโกน
ธรรมดาก็ราคาปกติ
ก็จะขยับขึ้น อันนี้วันธรรมดาวันอังคารเนาะ ก็จะขยับ ลดให้หน่อย
วันหัวโกนก็จะแพงขึ้นบาท2 บาท
จ้าบาท2 บาทก็ประมาณตามกลไกตลาดเนาะ โอเคขอบคุณนะครับผมจ้าจ้า
จ้า
ไปเดี๋ยวไปดูข้างในต่อครับผม มาได้เลยนะตอนนี้อยู่ที่ตลาดผลไม้ฤดูกาลซอยเนี่ยซอย24 25 26 27เนี่ยครับผมมาได้เลยตอนนี้คือมาจากสวนจริงๆนะมาจากสวนสดๆใหม่ๆทุกวันวันละ2 คันสำคัญนะเจ้านี้2 คันไปขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวแนะนำให้นะ ไปดู ไปเรื่อยๆครับมาได้เลยนะตอนนี้แก้วมังกรถูกมากๆโอ้โห เป็นโล8 ขีดได้ไหมเนี่ย <laughs> 8-9 ขีด ใหญ่มากเลยนะ โลละกี่บาทตอนนี้
23
นะโล 23
จัมโบ้ จัมโบ้23
จัมโบ้23อันนี้30นะ
20
20 บาทศูนย์เดียวล่ะ
15
อันนี้20แล้วเท่าไหร่
17
17 15 20 17 ศูนย์เดียว15เบอร์หนึ่งอ่ะ
อันเนี้ย
อันนี้ลายเหรอ
จะอันนี้ลาย
อันนี้ลายเท่าไหร่ ลาย14 บาทนะไม่แพง ลายใหญ่นะรอยใหญ่นะเนี่ยร้านการ โชคกาญจนา
อันนี้ของเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
สวยๆเลยมาได้เลย นี่ครับของเยอะๆแบบนี้เลยแล้วก็ อันนี้ราคาถูกแล้วก็มาจากสวนใหม่ๆสดๆนะใหม่สดทุกวันนะมาได้เลยก็ แล้วก็นี่เบอร์นี้เท่าไหร่
10 บาท
นี่10 บาทเพื่อนมา อันนี้เบอร์อะไร
ลายใหญ่
อ๋อลายใหญ่อันเดียวกัน10 บาทเพื่อนเนี่ย ไซส์ก็ประมาณ
2 ลูกโล
2 ลูกโลครับผมนี่10 บาทลายใหญ่ซื้อเยอะลดได้อีก <laughs> ใช่ไหม
เยอะๆได้อีก
ซื้อเยอะลดได้อีกเป็นหลายร้อยโลก็ลดให้อีก
ยิ่งเยอะยิ่งลดยิ่งเยอะยิ่งลด
เยอะเยอะนี่5 ลัง <laughs> 5 ลังเยอะไหม
100 โล
100ก็ลดให้นะครับผมลดบาท2
ค่ะ
บาทนี่แหละมาดูมาต่อรองเราอันนี้ล่ะ
8 บาท
8 บาทอ่ะอันนี้เบอร์อะไรเบอร์ 1เหรอ
รายการ
แล้วเนี่ยเล็กจิ๋วล่ะ
6 บาท
6 บาทนะมาได้เลย นี่ร้านโชค กาญจนานี่แหละนี่รังนี่เนาะขออนุญาตเนาะมีเบอร์โทรไหม ฝากร้านหน่อย
0835682623
มีทุกวันไหม
มีทุกวันเข้าใหม่ทุกวันจ้ะ
มีทุกวันนะวันนี้มากี่คัน
2
2 คันเนาะ ก็วันละ หลายตันนี่เนาะ
จ้ะ6 ตัน 4 2
6 ตัน 4 2 คันเนาะ คันละ3 ตันกว่าโอเค ขายดีนะครับมาได้เลยนะสดใหม่ทุกวันรับประกันครับ มาได้เลยอยู่ท้ายซอย23 24 25 26 27นี่แหละผลไม้ฤดูกาลเนาะตลาดไทครับผม รับรองสดใหม่ทุกวันได้ของสวยๆแบบนี้ทุกวันเลยนะ หวานเจี๊ยบเลยละโอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม ไปต่อนะครับผมนะ มาได้เลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยมีหลายร้านนะครับผมพอ10 กว่าร้านเนี่ย มาจากสวนเองนะคัน วันละสองคันสามคันนั่นแหละ
ดีแล้วครับ
นี่ราคาถูกครับผม
อาป่าจ๊ะ
สวัสดีจ้าเจ๊
จ้า
<laughs>
ไลฟ์สดไปไหนละจ๊ะ
ไลฟ์สดลง YouTube ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เจ๊เจนิ่มเบอร์ 1เท่าไหร่คะ
ใช่น้อยแบบวะเนี่ย
ใช่ครับผม
เออแล้วทำไมไม่ขายของเนี่ยมาไลฟ์สดอ่ะ
มาขายมาไลฟ์สดก่อน
12 บาทไป
มาโปรโมทให้ไง อันนี้12เหรอ
เออพี่ก็มองตั้งนานว่าน้อยแบบวะ
ใช่ใช่ เบอร์ 2ล่ะเจ๊
10 บาท
10 บาทนะ
เบอร์ 3 6 บาท
เบอร์ 3อันนี้เบอร์ 3 6 บาทอ่ะเล็กสุดแล้ว มาได้เลยนี่ร้านเจนิ่มอ่ะเนาะ นี่เบอร์โทร มาไลฟ์สดมาโปรโมทให้แนะนำให้เนาะให้ขาย ตอนนี้ของมันออกเยอะก็เลยมาแนะนำให้
แล้วไม่ขายของ
ขายอยู่อ่ะเจ๊ ฝากร้านหน่อยมีเบอร์โทรไหม
มีเบอร์โทรข้างหลัง
อ๋อตรงนี้เนาะเชิญชวน มาซื้อหน่อยเนาะ
ฮะ
วันนี้เปิดตีอะไรมาตีอะไรอยู่นี่
3
ตี 3มาได้เลยนะอยู่ที่ท้ายซอย23 24นี่แหละ
ขายเช้า25 26
ท้ายซอย25 26 27ไปนู่นแหละมาได้เลยมีทุกวัน อ่ะ ทีหนึ่งทีสองมาได้เลย แต่ว่าสายๆก็หมดแล้วเนาะ 4-5 โมงเย็นก็หมดแล้ว นี่มีแบบนี้เลย ของสวยๆมาจากสวนเลยครับผมรับประกันถูก ต่อรองได้ราคาเนาะ ขอบคุณครับเจ๊แนะนำให้ไปดูพามาดูลง YouTube นี่ดูยังดูช่องยัง ฝากช่องด้วยเนาะ อ่ะโอ้ เยินหมดเลย โดนอะไรโดนฝนนะ อ่ะโอเคขอบคุณครับผม จ้ะ ไปต่อครับผมสวัสดีจ้าคนสวย
ค่ะ
เป็นไงวันนี้ราคาเท่าไหร่เบอร์230
เบอร์30 18 บาท
18 บาท ราคาน่ารักมากเลยเพื่อน มาได้เลยนะเนี่ยสวยๆเลยภูเรือ แก่หวานเจี๊ยบนะครับลูกใหญ่ๆแบบนี้ก็มีเบอร์ยักษ์ล่ะ
20 บาทค่ะ
20 บาทเบอร์ยักษ์ใหญ่เป้งเลยนะประมาณ8 ขีดเกือบโลนะ นี่จัมโบ้ก็มีนะ จัมโบ้สวยๆแบบนี้เลย เบอร์ลายก็มีนะแต่ว่าราคาจะถูกหน่อย
เปิดดูได้
จ้ะ มีทั้งลายก็จะถูกเบอร์ลายเท่าไหร่
เบอร์ไลน์มี8 บาท 10 บาท
8 บาท 10 บาทเพื่อนเนี่ยแดดส่อง อ่ะเบอร์ลาย8 บาท 10 บาทลายเล็ก ใหญ่10 บาทครับผม นี่มาได้เลยเบอร์หนึ่งล่ะ หนึ่งเท่าไหร่จ๊ะ
10 บาท
10 บาทนะ ส่วนเดียวล่ะ
สูตรเดียว13 บาทค่ะ
13 บาทอันนี้18เนาะโอเค อันนี้มาเยอะไหมกี่คันวันนี้ มากี่คัน
มาคันเดียว
มาคันเดียวเนาะ <laughs> มาได้เลยอยู่ท้ายซอย25นี่เนาะ
ค่ะ
ร้านธนพัฒน์
ค่ะหลังสีชมพูค่ะ
หลังสีชมพูนะมีเบอร์ไหมนี่เบอร์ อ่ะเนาะโทรได้ไหมเบอร์เนี้ย 080-263-2356 นะ ธนพัฒน์หลังสีชมพูเนี่ยครับมาได้เลยอยู่ท้ายซอย ร้านผลไม้ฤดูกาลซอย25ประมาณนี้นั่งขยับเรื่อยไหม
อยู่แถว
อยู่ประมาณนี้แหละครับก็มาดูรังสีชมพูนี่แหละ อาจจะขยับไปนะครับแต่ละวันอาจจะไม่อยู่ที่เดิมนะก็สังเกตเนี่ยเบอร์โทรแล้วก็ธนพัฒน์สีชมพูเนี่ยครับผมแล้วก็นี่น้องคนสวยๆแบบนี้นะจ้ะ <laughs> ขอบคุณนะครับผมจ้าสวัสดีครับผม
ค่ะ
โอเคไปต่อเดี๋ยว มาได้เลยตอนนี้ถูกมากๆเลยลูกใหญ่ด้วยนะ ตอนนี้แก้วภูเรือเนี่ยหวานเจี๊ยบนะรับประกันเบอร์ยักษ์เนี่ยเบอร์จัมโบ้สวยๆเลยอันนี้ประมาณ20 บาทอันนี้เท่าไหร่นะ20 บาท
8
18 บาทนะ ไซส์ใหญ่มากกี่กิโลเนี่ยได้โลไหม
ลูกละโล
โอ้ลูกละเป็นโลนะประมาณโลเนี่ยแต่ว่า ประมาณเนี่ย18 บาทครับผม เบอร์30เท่าไหร่จ๊ะ
16 บาท
16 บาทนะนี่เบอร์30ไซส์ก็ประมาณ2ลูกโลได้ไหม
ค่ะสองลูกโลแล้ว
ประมาณ 2ลูกโลนะ30 16 บาท นั่นน่ะ20ล่ะ20มีไหม
20
อันนู้น อ๋อนี่20นี่โลเท่าไหร่จ๊ะ
4
14 บาท20 14 บาท ก็ประมาณ2ลูก2ลูกโลถึงไหม
ค่ะ
เกือบโลเนาะ2ลูกเกือบโลมันจะเล็กกว่า30นิดนึง แล้วก็ศูนย์เดียวเนาะศูนย์เดียวเท่าไหร่จ๊ะ
12จ้ะ
12 บาทศูนย์เดียวเพื่อน แก้วขาวนะแก้วแดงไม่มีกันเนาะ ไม่มีนะเป็นแก้วขาวภูเรือเนื้อสีขาวนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้เบอร์อะไรเบอร์
เบอร์ศูนย์เดียวเหมือนกัน
ศูนย์เดียวเหมือนกันเนาะ14เนาะ
12 บาท
ไอ้ 12 บาทแล้ว
อันนั้น 10 บาทค่ะเบอร์หนึ่ง
หนึ่งล่ะ เบอร์1 10 บาทเพื่อนนะ แล้วเบอร์2อันนี้เบอร์2ป่ะ
ค่ะ
เบอร์2ข้างล่างเนี่ย เบอร์2เท่าไหร่จ๊ะ
6 บาทค่ะ
6 บาท <laughs> มาได้ราคาถูกซื้อเยอะลดได้เนาะ มีเบอร์โทรไหมใครสนใจโทรมา
ที่หน้ารังเลย
อยู่หน้ารังเนาะเดี๋ยวมาดูเบอร์โทรก่อน ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับผมรังสีฟ้าเนี่ยเนาะ นีวัฒนะครับผมก็ 0963013977 9นะครับผมนะนี่นะจ๊ะ โทรมาได้เลยมีทุกวันไหมจ๊ะ จ้ะมาได้เลยนะโทรมาก่อนได้หรือจะมาดูที่ ลานผลไม้ฤดูกาลตลาดไทซอย25ประมาณเนี้ยครับ23 24 25ก็เดินดูกัน นะรังสีฟ้า เนี่ยครับราคาต่ำสุดก็คือ5 บาทนะเพื่อนนะขออนุญาตนะพี่นะนี่5 บาทก็เป็นเบอร์เล็กเบอร์เล็กเบอร์ จิ๋วเบอร์3เบอร์4นะครับผมโอเคครับก็มาดูได้นะครับมีเริ่มต้นแต่5 บาทก็มีนะครับ10 บาท แล้วแต่เบอร์นะครับผมมาได้เลยของเยอะมากเลยตอนนี้ครับผมอยู่ที่ ตลาดผลไม้ฤดูกาลซอย24 25 26 27นะครับผม มาได้เลยตั้งแต่เปิดตั้งแต่ตีเที่ยงคืนก็มีครับผมถึง5 โมงเย็นนะครับผม มาได้เลยแก้วมังกรภูเรือตอนนี้ แก่จัดหวานเทียบเลยครับผมเยอะมากๆเลยครับราคาถูกด้วยนะครับผม ก็เชิญชวนเลยนะครับมาได้เลยครับผมอยู่ที่ตลาดไทนะครับ